เรื่องนี้ถือว่าเป็น แปดคันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคันครับ เราจะดูความกว้างถนนเพราะวันจริงเราจะใช้เส้นนี้เป็นเปิดตัว โอ้ยเดี๋ยวครับคุณจับมันเลยได้นะ
เป็นขบวนที่สวยงามเหมือนกับที่เราจะปั่นจริงนะคะ จากไปพร้อมกับทุกที่แล้วนะคะในวันนี้ได้ออกขบวนแล้วค่ะ
ขบวนสวยงดงามมากเลยนะคะ
ประทับใจในแต่ละแถวในแต่ละช่วงนะคะ เพื่อให้การปั่นจักรยานของจังหวัดนครราชสีมาของเราในโครงการปั่นเพื่อพ่อนี้ประสบความสำเร็จไปสู่เป้าหมายให้ได้ค่ะ
ค่ะเฉพาะวันนี้เรียนคิดว่าเกือบ
ค่ะ
สองพัน คันได้นะคะคุณทิวาพรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าโคราชได้มีการซ้อมนะคะปั่นเพื่อพ่อหรือว่า Bike for Dad เนี่ยเรียกว่าเป็นภาพ
ท่านในอำเภอทุกๆอำเภอนะคะชาวขามสแกแสงค่ะมาเป็นขบวนเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โหน้องน้อยๆนะคะน่าจะสองขวบนะคะที่อายุน้อยที่สุดวันนี้ก็มานะคะ
มีน้องตัวเล็กด้วยค่ะ ค่ะ เก่งมากๆเลย
ค่ะ แล้วก็บางท่านจักรยานแม่บ้านนะคะก็มาร่วมนะคะ
โรงพยาบาลปากช่องด้วยนะอ่า
ค่ะปากช่องนานานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้จะมีขบวน